ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐยังคงแข็งค่าขึ้นแบบนี้ ซึ่งทองคำไม่ชอบค่ะ ไม่ชอบที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่านะคะ พอค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าแบบนี้เนี่ยราคาทองคำก็ยังคงไม่ไปไหนนะคะ ราคาทองคำเนี่ยอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเห็นว่าทิศทางของราคาทองคำก็ยังอยู่ในระดับที่เคลื่อนไหวในกรอบจำกัดนะคะ อยู่สักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญต่อทริออนซ์แบบนี้นะคะ และพยายามจะ sideway ออกด้านข้างด้วย คือในช่วงนี้จะมีปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อในแง่ความเคลื่อนไหวของราคาทองคำกันบ้าง รวมไปถึงนักลงทุนที่ติดตามความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคำแนะนำจากทาง YLG นะคะว่าจะมีคำแนะนำในเรื่องของการลงทุนทองคำอย่างไร เดี๋ยวในตอนนี้เราไปร่วมพูดคุยกันนะคะ กับทางคุณเบญจมามาอินหรือว่าคุณเบนค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัท YLG Bullion International นะคะ คุณเบนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเมย์ค่ะ
ค่ะ คุณเบนคะวันนี้ดูจากสถานการณ์การลงทุนในทองคำเห็นทิศทางของราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบจำกัดอยู่เลยนะคะ เอาเป็นว่าในแง่ของปัจจัยพื้นฐานมีอะไรที่ส่งผลต่อสถานการณ์การลงทุนในทองคำช่วงนี้บ้างคะ
มีทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบเลยค่ะคุณเมย์ปัจจัยบวกที่เห็นได้ชัดเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนนี้ที่ออกมาแย่เกินคาดนะคะรวมถึงความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐหลังจากที่การประชุมร่วมระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงสองประเทศเนี่ยจบลงแบบไร้ความคืบหน้าที่มีนัยสำคัญนะคะก็แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยดูท่าก็ยังจะอยู่ในภาวะตึงเครียดต่อไปนะคะในอีกแง่หนึ่งค่ะความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียก็สุ่มเสี่ยงที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะการที่คุณไบเดนมีการเบลมว่าคุณวลาดิเมียร์ปูตินนะคะเป็น killer เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างของประเทศเนี่ยมาถึงจุดที่เรียกได้ว่าตกต่ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นความตึงเครียดระหว่างสองประเทศนะคะก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเอาไว้แต่ในอีกด้านหนึ่งค่ะดูเหมือนว่าทองคำก็ยังเผชิญกับปัจจัยกดดันหลายๆปัจจัยที่ต่อเนื่องกันมานะคะเรื่องแรกคือตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐยังคงเคลื่อนไหวในทิศทางของการแข็งค่าซะส่วนใหญ่คุณเมย์ล่าสุดก็คือสถานการณ์ในตุรกีเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อสกุลเงินปลอดภัยอย่างสกุลเงินดอลลาร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้เราก็เลยได้เห็นสกุลเงินดอลลาร์มีการแข็งค่าแล้วก็กดดันทองคำอีกปัจจัยหนึ่งค่ะก็คือเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสิบปีค่ะถึงแม้ว่าต้นสัปดาห์นี้นะคะบอนด์ยิวสิบปีจะมีการอ่อนตัวลงมาบ้างแต่โดยรวมแล้วบอนด์ยิวสิบปียังคงเคลื่อนไหวอยู่เหนือ
ค่ะ
หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นค่ะทองคำตอนนี้ก็เลยยังติดอยู่ในกรอบคุณเมย์ยังไม่เลือกข้างนะคะมีโอกาสดีดตัวขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทองคำเขาสามารถทะลุหรือ
ค่ะ
break out high เดิมบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ค่ะขณะเดียวกันย่อตัวลงมานะคะจะปรับตัวลงต่อก็ต่อเมื่อทองคำเขาหลุดแนวรับในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นใช้กรอบนี้ในการลงทุนได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าเหรียญนะคะ แล้วก็ stop loss นะคะ ในกรณีที่ทองคำเขา break out ทิศทางใดทิศทางหนึ่งค่ะ แต่ในแง่ของนักลงทุนที่ระยะกลางระยะยาวอยากเข้าซื้อ ก็ยังต้องเน้นค่ะว่ารอให้ทองคำเขาเข้าเอ่อเข้าใกล้โซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ให้มากที่สุดนะคะ จะถือว่าเป็นจุดในการเข้าซื้ออย่างปลอดภัยของเมย์
อืม ค่ะ โอเค ขอเป็นในระยะสั้นก่อนเลยนะคะ นักลงทุนใน Money Chat นี่ โอ้โห ค่อนข้างที่จะชอบในเรื่องของสถานการณ์ แล้วก็การลงทุนในกรอบสั้นๆก่อนเลยนะคะ คือแนวต้านที่คุณเบนให้ไว้ อ่ะ เอาขอเป็นแนวต้านกว้างหน่อยนะคะ หนึ่งเจ็ดห้าห้า แล้วก็แนวรับ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ มันจะต้องมีจุดที่ stop loss ซึ่งคุณเบนบอกว่าเนี่ยต้องรอ break out ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง อยากให้คุณเบนได้แนะนำนักลงทุนหน่อยเป็นแนวทางนะคะว่าวิธีการดูของการ break out ของทองคำเนี่ยเราต้องดูจุดไหนเป็นสำคัญคะ
วิธีการดูจริงๆแล้ว หนึ่งเจ็ดห้าห้า เป็นจุด stop loss ในกรณีคนที่มีการขายเอาไว้ค่ะคุณเมย์
อืม ค่ะ
และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ จะเป็นจุด stop loss สำหรับขาซื้อค่ะ แต่นักลงทุนระยะสั้นกรอบสั้นกว่านั้นค่ะคุณเมย์ก็คือรอดูว่าทองคำเขาจะสามารถยืนอยู่เหนือ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ได้หรือเปล่านะคะ ซึ่ง หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด เนี่ยเป็นโลของทองคำในวันศุกร์เป็นโลของทองคำเมื่อวานนี้ค่ะ ย่อลงมาแล้วก็ยืนได้ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด สำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะคะ ทยอยเข้าซื้อได้ ดีดตัวขึ้นไปค่ะ ไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ขายนะคะ ในกรณีที่นักลงทุนที่เป็นขาขายนะคะ เปิดสถานะขายเนี่ย
ค่ะ
ก็รอในทองคำมีการดีดตัวขึ้นไป ไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ก็เปิดสถานะขายได้ stop loss สถานะขายกรณีที่ทองคำเขาผ่าน
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ขึ้นไปค่ะใช้กรอบนี้ละค่ะ การลงทุนในระดับ สิบ เหรียญ สิบห้า เหรียญเนี่ย
อืม
ถือว่า cover ค่าคอมมิชชั่นแล้วนะคะ ที่สำคัญค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ทองยังไม่เลือกข้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การเล่นสั้นเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนได้ดีที่สุดค่ะคุณเมย์
ค่ะ โอเค นี่ถือว่าได้กลยุทธ์นะคะ แล้วก็วิธีในการลงทุนแบบเล่นสั้นจริงๆเลยนะคะ ในช่วงของ สิบถึงสิบห้า เหรียญ เอาเป็นโอกาสในการลงทุนได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะ สำหรับทิศทางของค่าเงินบาทในบ้านเราตอนนี้อ่อนค่ามาจะใกล้เฉียด สามสิบเอ็ด บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคุณเบน ในแง่ของราคาทองคำในบ้านเราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ราคาทองคำในบ้านเราเนี่ยได้รับอานิสงส์เชิงบวกจากการอ่อนค่าของสกุลเงินเอ่อเรื่องของบาทนะคะ อย่างมีนัยสำคัญค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าโดยรวมแล้วบาทเนี่ยสิบสตางค์ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางไหนนะคะคุณเมย์ส่งผลกระทบกับราคาทองคำในประเทศราวๆ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบ บาท ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสองสัปดาห์ที่ผ่านมาพอบาทกลับมาอ่อนค่าเลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยปรับตัวขึ้นมากกว่าราคาทองคำในตลาดโลกซะด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพอมาดูกรอบทิศทางเรื่องของค่าเงินบาทวิธีการเก็งกำไร ยังเน้นค่ะว่าใช้กรอบเดียวกันกับตัว Spot Flow เลยค่ะคุณเมย์เพียงแต่ว่าพอลอง convert กลับมาเนี่ยแนวรับที่น่าสนใจในการเข้าซื้อโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จะอยู่ราว สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะคุณเมย์แล้วก็
ค่ะ
โซนแนวต้านสำคัญในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า จะอยู่ราวๆ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำก็ถือได้ว่ามีแกลบในการทำกำไรมากกว่า ห้าร้อย บาทต่อบาททองคำนะคะใช้กรอบนี้ไปก่อนหลุดกรอบด้านใดด้านหนึ่งนะคะก็มีการ stop loss ออกไปในกรณีที่ลงทุนผิดทางค่ะ
อืม โอเคค่ะ ตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในต่างประเทศก็ดูเหมือนจะกลับมาอึมครึมอีกแล้วนะคะ ราคาทองคำยังพอได้ปัจจัยบวกจากเรื่องนี้บ้างไหมคะ หรือว่าพอมีเรื่องค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่มันแข็งค่าเอาแข็งค่าเอาแบบนี้มันกลบข่าวเรื่องโควิด สิบเก้า ไปนะคะ
เอ่อเรียกได้ว่าโควิด สิบเก้า ตอนนี้เนี่ยระลอกใหม่ระลอกสามเกิดขึ้นในฝั่งยุโรปค่ะคุณเมย์ในเดียวกันฝั่งสหรัฐเนี่ยดูเหมือนว่ายอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญเพราะฉะนั้นถามว่าส่งผลอย่างไรกับทองคำก็ต้องบอกว่าการระบาดระลอกใหม่ในยูโรโซนเนี่ยส่งผลลบกับทองคำค่ะเพราะอะไรเพราะว่าพอเกิดการระบาดในยูโรโซนใช่ไหมคะก็ทำให้หลายๆประเทศในฝั่งยูโรโซนเนี่ยใช้มาตรการข้อจำกัดต่างๆในการยับยั้งการระบาดนะคะในขณะเดียวกันค่ะฝั่งยูโรโซนเนี่ยเขาก็กระจายวัคซีนได้ช้ากว่าฝั่งสหรัฐอยู่มากแล้วค่ะนอกจากนี้ค่ะเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนเนี่ยจากผลกระทบต่างๆนานาที่เกิดขึ้นก็น่าจะทำให้ฝั่งยูโรโซนเศรษฐกิจขยายตัวได้ช้ากว่าในฝั่งสหรัฐนั่นทำให้ความน่าดึงดูดของสกุลเงินยูโรลดลงค่ะพอยูโรมีการอ่อนค่าลงมาแน่นอนก็หนุนดอลลาร์ให้แข็งแล้วก็กลายเป็นปัจจัยกดดันทองคำนั่นเองค่ะคุณเมย์ค่ะเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยการระบาดระลอกใหม่ในฝั่งยูโรโซนถามว่าส่งผลยังไงกับทองคำก็ต้องบอกว่าส่งผลลบมากกว่าเพราะดันไปกระทบเรื่องของค่าเงินยูโรโดยตรงค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ โอเคค่ะ กลายเป็นว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ไปกระทบกับทางฝั่งยุโรปนะ ฝั่งยุโรปนะคะ ถ้าเป็นในฝั่งของสหรัฐเองเนี่ยก็ถือว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการกระจายวัคซีนด้วยนะคะ คุณเบนขาในตอนนี้เราจับตากลับมาจับตาอีกรอบนึงเกี่ยวกับเรื่องของผลการประชุมเฟดนะคะ โอเค ประชุมกันไปแล้วตั้งแต่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ในสัปดาห์นี้มีความเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ นโยบายต่างๆจากทางเฟดบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วเฟดเนี่ยดูเหมือนว่าสัปดาห์ที่แล้วก็จะมีความคืบหน้าบางอย่างนะคะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมีทั้งฝั่งในเชิงสนับสนุนการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินในภาษาทางการเงินเขาเรียกว่าฝั่งโดฟนะคะในอีกฝั่งหนึ่งค่ะเฟดก็ดูเหมือนว่ามองเศรษฐกิจในอนาคตดีขึ้นนะคะเห็นจากการปรับเพิ่มการคาดการณ์ทั้งในแง่ของ
ค่ะ
จี ดี พี อัตราเงินเฟ้อแล้วก็มองว่าอัตราการว่างงานในสหรัฐจะลดลงนะคะทั้งนี้นั้นค่ะพอมันเกิดสองแง่สองง่ามแบบนี้มีทั้งบวกทั้งลบแบบนี้เราก็เลยได้เห็นการเคลื่อนไหวของทองคำค่ะช่วงต้นเนี่ยพอผลการประชุมเฟดออกมาปุ๊บแสดงให้เห็นว่าดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับต่ำต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ก็ทำให้ทองดีดขึ้นก่อนค่ะแต่หลังจากนั้นจะเห็นได้ว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็กลับมาฟื้นตัวขึ้นจากมุมมองเชิงบวกทางเศรษฐกิจในสายตาเฟดนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นส่งผลกับทองทองได้สองทิศทางแต่อีกหนึ่งนโยบายค่ะที่เพิ่งออกมาในวันศุกร์ค่ะคุณเมย์คะ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นนโยบายที่อาจจะกระทบต่ออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสิบปีโดยตรงในอนาคตนะคะนโยบายที่ว่าคืออะไรนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าปี
อืม
สองพันยี่สิบ เนี่ยเฟดทำทุกทางค่ะงัดทุกกลเม็ดเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยเฟดเขามีการผ่อนคลายเรียกได้ว่าด้านเงินทุนให้กับสถาบันการเงินค่ะก็คือ
ค่ะ
ยกเว้นนะคะให้สถาบันการเงินเนี่ยไม่ต้องนำตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐรวมถึงเงินฝากที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยฝากไว้กับเฟดเข้าไปรวมในตัวหารค่ะในการสมการ
อืม
เอส แอล อาร์ นะคะอันนี้เป็นภาษาทางการค่ะเอาเป็นว่ามาตรการนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกับเรื่องของความต้องการพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในอนาคตค่ะซึ่งถ้าหากว่าเป็นไปตามที่ตลาดคาดการเอาไว้นะคะถ้าหากว่าแรงซื้อพันธบัตรจากสถาบันการเงินลดลงหรืออาจจะมีแรงขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่หนุนตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐให้มีการปรับตัวสูงขึ้นได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นเรื่องของความคืบหน้าอันนี้นั่นแหละค่ะอาจจะเป็นปัจจัยเพิ่มเติมที่กดดันทองคำค่ะเพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะเร็วไปนะคะที่จะพูดถึงเรื่องนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูค่ะว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะ อ๋อ อาค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะคุณเบนค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลในเรื่องของการลงทุนทองคำทุกวันเลยนะคะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณเบนอ่า